สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเราคงเห็นว่าเด็กๆจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เติบโตมาบนผลบวกของสิ่งที่เราเรียกว่าการพัฒนา คนรวยครอบครัวที่มีเศรษฐานะดีเขาอาจจะได้ทรัพยากรความสุขที่เรียกว่าความสุขจากการบริโภคนิยมมากกว่าคนอื่นเขา ตัวเลขเราก็รู้อยู่แล้วว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีรายได้สูงทั่วโลกเนี่ยเก็บทรัพยากรไปเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ที่เหลือเก็บทรัพยากรไปจำนวนที่เหลืออยู่เล็กน้อยเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามความสุขจากการบริโภคนิยมของคนจำนวนน้อยเหล่านี้ ก็นำไปสู่ผลเสียในหลายประการเช่น ฐานความคิดที่อยู่บน การบริโภคนิยมนะหรือฐานครอบครัวความสัมพันธ์ครอบครัวที่เกิดการแตกสลายไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงบวกที่เป็นผลต่อตัวเด็กตามเศรษฐานะที่แบบร่ำรวยของเขา ในมุมตรงข้ามกันเด็กจำนวนมากนะตกอยู่ในฐานของความยากจนไม่สามารถเข้าถึงทรัพยากรพื้นฐานเราบอกว่าเด็กทุกคนน่ะเออไม่ว่ารวยหรือจนน่ะเขาจะเติบโตได้ด้วยห้าปัจจัยนะที่สำคัญในการที่จะไปเป็นพลเมืองเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะอันนั้นก็คือเฮ้ยเขาต้องมีสุขภาพ กายใจที่ดีอันที่สองคือต้องได้รับการดูแลทางด้านโภชนาการ อันที่สามเขาต้องได้รับการดูแลเรื่องของความปลอดภัย อันที่สี่ต้องได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการนะฮะตามวัยข้อที่ห้านี้เป็นฐานของอีกสี่ข้อเลยก็คือการได้รับความสัมพันธ์เชิงบวกนะฮะไม่ว่าจะส่งเสริมสุขภาพโภชนาการความปลอดภัยหรือการเรียนรู้ต้องอยู่บนฐานของความสัมพันธ์เชิงบวกนะห้าสิ่งนี้รวมกันก็จะสร้างคนให้เติบโตไปในสิ่งที่เราเรียกว่าประสบการณ์เชิงบวก แต่เด็กส่วนใหญ่ ไม่ใช่เช่นนั้น เด็กส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าถึงระบบสุขภาพได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ไม่ได้ดูแลโภชนาการรวมยิ่งในประเทศที่แบบรายได้ต่ำนี่ยิ่งหนักเลย เด็กส่วนใหญ่ไม่ได้รับการดูแล ความปลอดภัยอันนี้ทั้งรายได้ต่ำทั้งประเทศรายได้ระดับกลางที่มีความเร่งรีบการเติบโตทางเศรษฐกิจนะเขาก็จะรับเอาเทคโนโลยีที่แบบลดการลงทุนด้านความปลอดภัยเพราะนั้นก็จะมีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยสูงเลยเด็กส่วนใหญ่ไม่ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาการบนฐานของความสัมพันธ์เชิงบวกนะเนื่องจากพ่อแม่ตกอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ต้องแข่งขันกันนะครอบครัวไม่มีโอกาสการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกันต้องส่งลูกไปอยู่กับปู่ย่าตายายเกิดครอบครัวแหว่งกลางเหล่านี้อันนี้เป็นจุดจุดบกพร่อง แม้ว่าเทคโนโลยีเราจะดีขึ้นวิทยาศาสตร์ความรู้ต่างๆเราดีขึ้นระบบเศรษฐกิจสังคม จี ดี พี ขึ้นอะไรก็ตามแต่นะ เด็กส่วนใหญ่แม้เกิดน้อยลงนะแต่เด็กสัดส่วนของคนที่ไม่สามารถบรรลุปัจจัยพื้นฐานห้าข้อเราเรียกว่าระบบการดูแลเด็กแบบฟูมฟักเอาใจใส่เนี่ยถ้าเด็กเฉพาะประสบการณ์เชิงบวกห้าข้อเนี่ยเด็กไม่ได้รับแล้วเราจะสร้างคนนะที่มีสุขภาพกายใจบนฐานบริโภคพอเพียงได้อย่างไรในเมื่อบริโภคพื้นฐานยังไปไม่ถึงเลยเราจะสร้างให้เขามีสภาพการเรียนรู้ต่อเนื่องตลอดชีวิตและมีความยืดหยุ่นในความคิดได้อย่างไรในเมื่อเขาทุกข์ทรมานแล้วก็ตกอยู่ในความยากลำบากเราจะสร้างให้เขาเป็นคนที่มีเอื้อความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลซึ่งกันและกันได้อย่างไร ในเมื่อปัจจัยพื้นฐานห้าข้อเนี่ยเขายังไปไม่ถึงเลยเพราะฉะนั้นอย่างน้อยปัจจัยพื้นฐานห้าข้อนะจะต้องเป็นฐานที่เด็กทุกคนต้องได้รับ การดูแลอย่างเท่าเทียมกันก่อน การเลี้ยงดูเด็กนะฮะที่สำคัญที่สุดเลยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ว่าจะยากดีมีจนเนาะเริ่มต้นเนี่ย เราเรียกว่าการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกอันนี้เป็นฐานที่สำคัญมากสุดในการศึกษาของเราเนี่ย เราไปคัดกรองในชุมชนพบว่าพ่อแม่ที่ยากจนด้วยเศรษฐานะนะฮะแต่ว่าพยายาม ดำรงความสามารถขั้นพื้นฐานของครอบครัวนะ เช่น หลีกเลี่ยงจากปัจจัยที่เราเรียกว่าทำลาย ความสามารถในการทำหน้าที่ของครอบครัวขั้นพื้นฐานนะเช่นแตกแยกตีการติดคุกติดคุกคือก่ออาชญากรรมทำผิดกฎหมายแล้วก็ถูกดำเนินคดีอย่างนี้นะติดยา ข้อสุดท้ายอาจจะ ต้องช่วยกันดูแลก็คือสุขภาพจิตไม่สมบูรณ์นะถ้าคนหนึ่งสุขภาพจิตไม่สมบูรณ์อีกคนต้องต้องช่วยดูแลนะถ้าพ่อแม่สามารถ ที่จะหลีกเลี่ยงจากห้าปัจจัยนี้ก่อนเป็นครอบครัวที่ เราเรียกว่าไม่มีปัจจัยของการทำลายหน้าที่คือไม่แตกแยกไม่ตีกันไม่ติดคุกไม่ติดยาไม่สุขภาพจิตไม่สมบูรณ์นะดูแลกันก่อนนะก่อนที่จะอีกคนหนึ่งจะออกอาการมากเกินไปเขาก็จะสามารถที่จะสร้างการเลี้ยงดู ที่เหมาะสมเชิงบวกได้นะฮะนั่นก็คือการเลี้ยงดูที่แบบไม่ทำร้ายทางกายนะไม่ทำร้ายทางใจ เด็กๆนะฮะไม่ละเลยทางกายไม่ละเลยทางใจไม่ละเลยทางเพศ
จมน้ำเออ เขามากับแม่เขาอะ เรียกมาเมื่อกี้เนี่ยแล้วทำไมไม่ขึ้น มาอยู่ค่ะ ตัวดี
ถ้าพ่อแม่หรือครอบครัวปล่อยให้เกิดปัจจัยของการทำหน้าที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเฮ้ยจะไปมีความสัมพันธ์กับการเลี้ยงดูเชิงลบเลยนะก็คือ ทารุณกรรมทางกายทางใจละเลยทางกายทางใจละเออทำร้ายทางเพศเลยดังนั้นสำคัญสุดคือพ่อแม่ต้องตระหนักว่าจากชีวิตรักนะมาตั้งครรภ์เพศสัมพันธ์มาตั้งครรภ์มามีบุตรเฮ้ยมันเป็นความรับผิดชอบนะในการกำเนิดมนุษย์คนใหม่ขึ้นมาเป็นมนุษย์ที่เราต้องการ ปลูกฝังให้เขาเป็นพลเมืองเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะเพราะนั้นความรับผิดชอบนี้รักษานะสภาพครอบครัวให้พร้อมทำหน้าที่ก่อนและจะนำไปสู่การเลี้ยงดูที่เหมาะสมต่อไปกรณีที่รักษาหน้าที่ของครอบครัวไม่สำเร็จ
บอกว่าหนูให้หนูอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปกับแม่อย่าแม่ตีหนู
รีบแก้ปัญหาตั้งแต่แรก แล้วก็ทำความเข้าใจนะแก้ปัญหานะเช่นคนติดยารีบฟื้นฟูคนแตกแยกหย่าร้างรีบทำความเข้าใจในการดูแลลูกซึ่งก็ทำได้นะแม้จะแตกแยกหย่าร้างกันก็ยังสามารถ ดูแลลูกได้ถ้าถ้ามีความเข้าใจกัน อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ความยากจนนะฮะความยากจนเราก็พบเลยว่า มีความสัมพันธ์เหมือนกันนะฮะกับ การเลี้ยงดูลูกไม่เหมาะสมแต่ความแรงเนี่ย มันน้อยกว่าปัจจัยห้าประการของครอบครัวที่มีความอ่อนแอนะฮะดังนั้นเขาเรียกว่าจนไปด้วยกันระหว่างพ่อแม่ลูกจนแล้วมีความสุขกับความจนจนแล้วมีความทุกข์ร่วมกันกับความจนเฮ้ยมันยังพอไปได้อย่างไรก็ตามนะฮะการช่วยเหลือภาวะคนยากจนเป็นเรื่องที่บางทีส่วนปัจเจกนี่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้พยายามเต็มที่แล้วเพราะนั้นในภาพรวมส่วนรวมสังคมก็ต้องมีระบบการดูแลกันถ้าสังคมยังเป็นระบบแข่งขันกดขี่สร้างความเหลื่อมล้ำกัน เฮ้ยคนจนบางทีไม่มีโอกาสได้ เงยหน้าอ้าปากเลยนะฮะเพราะนั้นระบบสังคมก็จะต้องมีระบบที่ดูแลนะซึ่งกันและกันรัฐบาลก็อาจจะสร้างหลายระบบนะไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนทารกแรกเกิดบัตรสวัสดิการคนจนสิ่งเหล่านี้นะก็เป็นระบบที่จะช่วยทำให้เขานะครอบครัวเหล่านี้เขาช่วยตัวเองได้ง่ายขึ้นหลายประเทศที่มีการพัฒนาเด็กและครอบครัวที่ดีนะก็ใช้ระบบภาษีนะในการส่งเสริม ลดความเหลื่อมล้ำส่งเสริมให้เกิดการเติบโตไปด้วยกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าสังคมคงต้องเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็ยอม ที่จะแชร์ ทรัพยากรร่วมกันการเติบโตไปด้วยกันเท่านั้นที่จะรักษาสังคมให้ นำไปสู่สังคมการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ครับ